มีผิวสวย ผิวที่แลดูสุขภาพดีเนี่ยถือว่าเป็นเสน่ห์ที่สำคัญมากๆนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยดูโดดเด่นนะคะ เป็นที่สนใจจากสายตาของคนรอบข้างอย่างแน่นอน แต่ว่าน่าตกใจเหมือนกันนะคะ ว่าคุณสาวๆสมัยนี้ก็เลือกที่จะใจร้อนนะคะ อยากจะสวยทางลัดไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวเร็วจนน่าตกใจนะคะ โดยที่รู้ทั้งรู้ว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีสารต้องห้ามสารอันตรายปนอยู่นะคะ ก็ยังกล้าเสี่ยงที่จะใช้กันค่ะ
ครับแต่ว่าในวันนี้นะครับผมเรามีอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสาวๆหลายๆคนที่สำคัญเนี่ยปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะครับผมที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ คือเป็นผลไม้นั่นเอง เป็นแบรนด์ไทยครับที่กำลังก้าวไกลสู่ตลาดโลกเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับกับคุณชลีทิพย์ทิพย์เนตรนะครับ ซี อี โอ จาก Grace Official Thailand แล้วก็แพทย์หญิงเสาวลักษณ์อมาตย์ชัยกุลครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครั
สวัสดี
ะทั้งคุณหมอแล้วก็คุณเกรซเลยนะคะ
บ
เดี๋ยวขออนุญาตถามคุณหมอก่อนละกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นความรู้กับคุณผู้ชมที่รักสวยรักงามนะคะ
ผม
จริงๆแล้วธรรมชาติผักผลไม้ต่างๆ ที่มันช่วยผิวเราขาวใสสุขภาพดีเนี่ยมันมี
อืม
ค่ะ
อะไรบ้างนะคะ
คือจริงๆหลักๆเนี่ยมีหลายตัวนะคะแต่ว่าในกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณโดดเด่นเนี่ยจะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าในกลุ่มของผักผลไม้ก็จะเป็นในกลุ่มของแตงกวานะคะที่เรารู้จักกันดีแล้วก็จะเป็นในกลุ่ม
ค่ะ
นะ
ของเอ่อคือแตงกวาเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีมานานแล้วแต่กลุ่มใหม่ที่กำลังมาแรงกลุ่มแอปเปิลนะคะ
ครับ อืม
ค่ะแตงกวาเนี่ยมันจะมีสารที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน
อ๋อ ค่ะ
บี สอง วิตามิน ซี เนาะแล้วก็รวมทั้งแร่ธาตุ
อืม
amino acid นะคะ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยตัวแตงกวาจะโดดเด่นในเรื่องมอยเจอไรเซอร์เพราะว่าในเมล็ดของแตงกวาเองค่ะจะมีไขมันพืช
ครับ อืม
ซึ่งอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็
อืม
อีกทั้งเนี่ยยังมีฤทธิ์ในการยับยั้งเป็นฤทธิ์ฆ่าเชื้ออ่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นจะมีประโยชน์ทั้งในแง่สุขภาพแล้วก็ในแง่ความงาม
อืมอือฮึ ครับ
แต่ในส่วนของตัวใหม่ที่มาแรงคือแอปเปิล
ค่ะ
แอปเปิล
นะคะเพราะว่าแอปเปิลเนี่ยเออก็คือช่วงหลังๆเนี่ยจะเป็นเทรนด์ของสเต็มเซลล์ของแอปเปิลที่กำลังมาแรงเนื่องจากว่าเขาพบว่าในแอปเปิลเนี่ยมันจะมีสารที่เป็น
อืม
antioxidant หลายตัวมากนะคะแล้วรวมทั้งในแอปเปิลเนี่ยยังมีคุณสมบัติคือเป็นกรดผลไม้ตามธรรมชาตินั่นก็คือ
ครับ อืม
เอ เอช เอ ที่เรารู้จักกันดี
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะช่วยในการ peeling หรือว่าผลัดเซลล์ผิว
ครับ
ก็จะทำให้เกิดเซลล์ผิวใหม่ที่มันอ่อนเยาว์กว่าเซลล์เก่านะคะ
อือฮึ
แต่ว่าในส่วนของล่าสุดที่มาแรงมากตอนนี้จะเป็นในกลุ่มของเอ่อ astaxanthin นะคะ
ค่ะ
อาจจะยังไม่คุ้นหูกันมาก
คืออะไรอะคุณหมอ
อืมอะไรอะครับ
ค่ะก็จะเป็นเอ่อภาษาไทยจะเป็นสาหร่ายแดงนะคะ
สาหร่ายแดง
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
เป็นในกลุ่มแซนโทฟิลหรือว่าเป็นของพืชตระกูลแคโรทีนอยด์นะคะ
ค่ะ
อืม
คือตัวนี้เนี่ยคือโด่งดังมากที่เมืองนอกแต่สำหรับเมืองไทยเนี่ยกำลังเพิ่งมา
อืม
ก็คือจะโดดเด่นในแง่
ค่ะ
antioxidant คือต่อต้านอนุมูลอิสระ
ครับ อืม
หมายความว่ามันจะช่วยในเรื่องของการป้องกันชะลอการเกิดริ้วรอยได้ดีกว่าวิตามินซีซึ่งเรารู้จักกันดีถึง
อืม
หกพัน เท่า
ครับ
โอ้หกพันเท่า
ใช่
บางทีเราถึงเห็นไงว่าทำไมสาหร่ายเนี่ยนะครับ โอ้โฮ อยู่กลางแดดแต่ไม่เป็นอะไร
อ่าถึงทนทาน
ทนร้อนทนฝนได
เลยถึงทนทานมาก
ใช่
้
ๆใช่อ๋อ
ค่ะ ก็เพราะว่าตัวนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็ตอนนี้เขาก็นำมาใช้ทั้งในรูปแบบกินรูปแบบทาแล้วก็มีส่วนผสมอยู่ในครีมเครื่องสำอางได้
นี่แหละ และการใช้ครีมหรือผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจาก
ค่ะ
ผลไม้ที่คุณหมอพูดมาเมื่อสักครู่นี้มีผลดียังไงครับ
อืม ค่ะ ผลดีเนี่ยคือเออหนึ่งคือเป็นธรรมชาตินะคะสองคือสารเคมีไม่มีก็จะป้องกันเรื่องการตกค้างในผิวหนังของเรา
ครับ อืม
แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยยังไงก็ตามก็อาจจะเน้นย้ำในเรื่องของการที่เราช่วยเลือกผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ผ่านมาตรฐานอย.
อืม
เพราะตอนนี้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีเยอะมากทั้งที่
ครับ
ค่ะ
ขายอย่างถูกอย.แล้วก็ที่วางขายตามตลาดทั่วไป บางครั้งอาจจะต้องคำนึงถึงสวยแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ค่ะ ใช
<chuckles> ต้องพิถีพิถันนิด
่นี่ไง
ใช่ค่ะ
หนึ่งนะ
นี่ต้องบอกว่า
เออ
ถือว่าเป็นข่าวดีสาวๆที่อยากจะสวยอย่างปลอดภัยว่าตอนนี้คุณชลีทิพย์นะคะ
ครับ
ซึ่งเป็น ซี อี โอของแบรนด์นี้
ค่ะ
Grace นะคะ ชื่อเดียวกับคุณ Grace เลยนะคะทำออกมาเป็นสกินแคร์สัญชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ไทยจากธรรมชาติ เห็นว่าตอนนี้ขายดีมาก ความโดดเด่นของแบรนด์ Grace นี่คืออะไรอะคะ
เอ่อความโดดเด่นคือของเราเนี่ยจะเน้นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารสกัดจากธรรมธรรมชาติตามที่คุณหมอบอกค่ะ
ค่ะ
ครับ
อย่างตัวแรกที่เราเอามานี่คือเป็นสบู่
ไหน
อืม
สบู่ของ
อันไหน
นี่
สบู่นี่เลยค่ะ
ข้างหน้า
อันนี้เปล่า?
เป็นรูปแอปเปิลป่ะคะเนี่ย
ใช่ รูปแอปเปิลเลยคือเราสื่อเลยค่ะว่าเป็นสารสกัดสเต็มเซลล์แอปเปิลค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เน้นเรื่องเอ่อลดริ้วรอย
สเต็มเซลล์แอปเปิล
อืม
ใช่ค่ะสเต็มเซลล์แอปเปิลเนี่ยจะช่วย anti-aging ได้ดีมาก
อ๋อ
แล้วก็มีส่วนผสมของแตงกวา
ค่ะ
แตงกวาด้วย
ซึ่งจะทำให้ชุ่มชื้น เพราะว่าอ่าแล้วก็จะมีคือตรงเนี้ยบางคนใช้สบู่แล้วกังวลเรื่องผิวจะแห้ง
ค่ะ
เราก็เลยเอาแตงกวาใส่เข้าไปอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมก็ตรงตามที่คุณหมอพูดเมื่อ
อืม
เนาะมีอะไรอีกบ้างอะนอกจากสบู่
สักครู่นี้เลย เออ
เอ่อนี่ค่ะคือจะเป็นอันนี้คือเซตบำรุงผิวกายล้วนๆเลย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหลังจากที่เราฟอกสบู่ก็จะเป็นดีท็อกซ์ผิวดีท็อกซ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะอัน
ดีท็อกซ์ผิว
คนอาจจะงงว่าอ่ะทานแล้วทำให้
นี้ ค่ะ
สะอาด อันนี้เราปรับเข้ามาเป็นใช้กับผิวค่ะก็คือ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นสารสกัดจากกะหล่ำปี ซึ่งจะมีเอนไซม์ที่ทำความสะอาด
อา
ค่ะ
ทำลักษณะการทำงานเนี่ยเหมือนโทนเนอร์ค่ะ
ครับ
สบู่เนี่ยอาจจะทำทำความสะอาดได้แค่ผิวชั้นบน
อืม
แต่ตัวดีท็อกซ์ผิวเนี่ยคือจะทำความสะอาดได้ในรูขุมขน
อ๋อ
อืม
ให้สามารถเราบำรุงในขั้นตอนต่อไปได้ดีขึ้น
อืม
อืม
เราก็เลยมีผลิตภัณฑ์ตัวที่สามออกมาเป็นมาสก์ผิวกายค่ะ
ครับ
ค่ะ
คืออันนี้สกัดจากทับทิม
ค่ะ
ทับทิม
ทับทิมก็จะรู้กันอยู่ว่าช่วยเรื่องผิวเช่นกันทำให้ผิว
ค่ะ
อืม
กระจ่างใสแล้วก็ลดริ้วรอย แล้วก็มีส่วนผสมของวิตามินซีด้วย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้โฮนี่เห็นไหม
นะครับอะ
สุดยอด อันนี้เขาได้รางวัลนะคุณเอกขอพูดนิดนึง
ได้รางวัลด้วยใช่ครับ
มีรางวัลอะไรเนี่ยที่เพิ่งได้มา
รางวัล The Best of Product นะครับ ของงานประกาศรางวัล เอส เอ็ม อี Award ครั้งที่สอง ใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะ
ล่าสุดนี้เองเมื่อวันที่
ค่ะ
สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้างครับคุณเกรซ
โอ้ยินดีด้วย
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเปิดตัวแบรนด์แค่สองเดือนนะคะ
สองเดือนเท่านั้นเอง
แต่ว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีมากเพราะว่าด้วยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากธรรมชาติ
โอ้
แล้วก็
ครับ
จะเน้นเอ่อ material ที่ใหม่ๆ อย่างเช่นคุณหมอพูดเมื่อกี้ astaxanthin ของเรานี่จะมีทั้งที่กำลังจะมีเข้ามาก็คือจะมีคอลลาเจนที่มีส่วนผสมของ
อืม
astaxanthin
อืม
ค่ะ
เป็นประเภทดื่ม แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ผิวหน้าที่เป็น astaxanthin เช่นกันที่ได้รางวัลมาก็อีกส่วนหนึ่งนอกจาก
ครับ
product ของเราจะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆแล้ว
ครับ
ก็จะมีการันตีที่ยอดขาย คือพอคนใช้แล้วมันเห็นผลก็เลยบอกต่อยอดขายก็เลยเข้ามาก็เลยได้เอ่อเลือกจากพี่ๆสื่อเข้ามา
ครับ อืม เรียกว่าครบวงจรเลย
เห็นไหม เนาะผู้บริโภคต้องฉลาดเลือกนะอย่าแบบว่าใจเร็วใจร้อน
นะครับผม จริง
อยากจะสวยขาวไวโดยมีแต่สารที่แบบอันตราย ธรรมชาติให้มาแบบนี้นะคะ
ธรรมชาติอ่า
ลองเลือกดูนี่คืออีกหนึ่งแบรนด์ของคนไทยที่ชื่อว่า Grace ได้ข่าวว่าจะส่งออกต่างประเทศด้วย
ตั้ง ใจไว้ว่าเพราะส่วนใหญ่คนจะชอบมองว่าเอาของเกาหลีเข้ามาเมืองไทย
นะ
ครับ
ค่ะ
เราขอเป็นแบรนด์ไทยส่งออกนอกค่ะ
นี่
ค่ะ
น่าจะขายดี
ใช่สนใจก็ติดต่อไปได้นะคะ
นะครับผมแล้วก็
มีช่องทางไหนบ้างเอ่ย อุดหนุนผลิตภัณฑ์คนไทยกันนะ
เอ่อ ตอนนี้ยังเป็นช่องทางทางออนไลน์อยู่นะคะก็จะ
ค่ะ
อ๋อครับ
มีทั้ง Instagram ที่เป็น Instagram ของบริษัทนะคะ Grace Official Thailand แล้วก็มีแฟนเพจ
ค่ะ
Graccy Grace ค่ะ
อืม
ก็จะยังเป็นสองช่องทางอยู่ค่ะ
อืมอ่ายังไงก็ลองเข้าไปติดตามกันได้นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับทั้งคุณหมอสวรักษ์แล้วก็คุณชลีทิพย์หรือว่าคุณเกรซนะครับขอบคุณนะครับวัน
ค่ะ
ขอบคุณ
นี้ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ